สวัสดีครับคลิปนี้เรามาแนะนำเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับเห็นว่าใช้ดีถึงมาแนะนำนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ อันนี้นะครับใบมีดปั่นเขาจะมีอยู่อันเดียวนะครับแต่เขาจะแถมโถปั่นมาให้4นะครับ1 2 3 4แล้วแต่ปริมาณของเราเราจะใช้อันไหนก็ได้ใน4อันนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ใบมีดลงไปนะครับเห็นไหมครับอันนี้ค่อนข้างขุ่นแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับส่วนอันอื่นๆยังใสๆอยู่เลยนะครับผมใช้งานจริงนะฮะถึงมาแนะนำว่าใช้ดีนะครับเหมาะสำหรับสายสุขภาพเลยนะครับเราทานแต่เนื้อนะครับผักเผือกอะไรไม่ค่อยได้ทานนะครับแต่ละวันนะเราก็เลยต้องมาทำอย่างนี้นะครับพวกผักพวกอะไรพวกนี้นะครับผมว่าถ้าปั่นนะมันจะทานง่ายนะครับผมเก็บพวกนี้ออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกะกะ ใส่ผักไปเลยนะครับ อย่าทำอย่างผมนะครับผมหยิบเลยนะครับ มือเราสะอาดล้างแล้วนะครับ ผมจะใส่น้ำลูกพรุนด้วยนะครับ ใส่น้ำเปล่า เราย้ายเต็มนะครับเราต้องเว้นช่วงว่างไว้นะครับหลังจากนั้นปิดฝาเลยนะครับ ต่อไปเราก็หมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ดังก๊อกแห่ดังก๊อกแล้วนะครับ อันนี้คือปุ่มโพสนะครับ0ก็คือปิดนะฮะแล้วก็1 2นะครับมีเพียง2ระดับนะฮะ ตอนแรกนะครับเรามาที่ปุ่มโพสก่อนที่จะผสมเขานะครับนี่นะครับนี่กดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้นะครับผมจะใช้เบอร์2เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหยาบหรือชอบละเอียดนะครับหรือว่าเป็นสมูทตี้เลยนะครับอยากจะให้ละเอียดเป็นสมูทตี้นะเราก็ใช้ปุ่ม2ให้นานๆหน่อย หลังจากนั้นนะครับเราพกไปทานข้างนอกได้เลยนะครับ เราออกนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ เห็นไหมฮะเก๊กเดียวก็ออกแล้วนะครับ เราก็บิดฝาออกนะ ก็สามารถที่จะนำไปทานที่ไหนก็ได้นะฮะเพราะว่าเขามีฝาให้เรานะครับเห็นไหมครับเขาจะมีฝามาให้3ฝานะครับเราจะเอาจากฝาไหนก็ได้นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่นะครับเราจะเอาจากฝานี้ไปปิดนะฮะอันนี้เราออกมาก่อน อันนี้สูตรของผมนะผมใส่น้ำมะนาวด้วยลูกหนึ่ง จริงๆแล้วผมมีแปะก๊วยอยู่ด้วยนะครับอยู่ในตู้เย็นลืมดูนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับเดี๋ยวไว้มื้อหน้าค่อยใส่ลูกแปะก๊วยนะครับ คุณเชื่อไหมครับแบบนี้อิ่มมากเลยนะครับ ผมก็ต้องทานแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ชอบทานผักเราไม่ชอบเคี้ยวผักอะไรเงี้ยแบบนี้ง่ายสุดแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับสมมุติว่าเราต้องไปทำงานหรือว่าไปที่ไหนใช่ไหมเห็นไหมครับการทำก็คือใช้เวลาปรุงน้อยนะครับและก็ได้ประโยชน์ที่สุดคือเราต้องหันมาทานแบบนี้บ้างนะครับเพื่อสุขภาพของเราเองนะฮะก็เครื่องเขาอะทำง่ายเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะครับ พอเราจะทานเราก็เปิดตรงนี้นะครับ หรือเราจะเอาหลอดใส่ไปก็ได้นะครับ อันเนี้ยเราพกพาไปไหนก็ได้แล้วนะครับ เราจะไปทานที่ไหนก็ได้แล้ว มื้ออิ่มๆและมีประโยชน์นะฮะ อร่อยด้วยนะ คลิปนี้เป็นการรีวิวเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ Electrolux นะครับ ผมใช้มาเป็นปีแล้วนะ แต่เขาทน แต่เขาก็ไม่ได้ตกรุ่นอะไรนะ ถ้าเราชอบที่จะใช้รุ่นนี้นะ เราก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วย นี่นะครับ โถที่เขาแถมมานะครับ ถ้าเราปั่นน้อยเราก็ใช้อันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ